ครับ วันนี้ก็อยู่กับเกษตรดาวเรืองนะครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิคดีๆที่จะทำให้ต้นใบดกหนาออกดอกดกนะครับ มีเทคนิคไม่ยากครับ แค่เราหมั่นกบโคนนะครับ นี่ดูครับ ผมกบ กบโคลน เนี่ย กบโคลนรอบที่สามครับ กบโคลนรอบที่สามก็จะ โคนจะสูงประมาณนี้นะครับ ต้นเขานี่จะออก ใบใหญ่ใบหนา เนี่ย ใบหนาใบดก จะทำให้ต้นสมบูรณ์นะครับ เนี่ยกบรอบที่สามแล้ว ก็จะ เนินใหญ่ขนาดนี้ กบช่วงแรกคือช่วงที่ใส่ปุ๋ยยูเรียครับ ลงได้เจ็ดวัน ใส่ปุ๋ยยูเรียแล้วก็ กลบโคนรอบแรก แล้วพอรอบที่สองก็คือ ใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า เมื่อได้ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันแล้ว เราจะใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า แล้วก็กบโคน พอรอบที่สามก็คือเนี่ยเริ่มออกตุ่มดอกอย่างนี้ครับ พอเริ่มออกตุ่มดอก เราก็จะใส่ปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็กบโคนรอบที่สาม ก็เป็นอันว่าจบการกบโคนไปเลยนะครับ เนี่ยกบรอบที่สามแล้วเราก็เก็บดอกขายได้เลย รอจนหมดรุ่นเลยครับ ส่วนนี้ผมทดลองไม่เด็ดยอดนะครับ ไม่เด็ดยอดดอกตุ่มดอกจะใหญ่ จะออกดอกเร็วกว่าเด็ดยอด นี่ครับ แต่จะไม่เป็นทรงพุ่มนะครับ เขาจะค่อยๆออกมาเรื่อยๆ เนี่ยก็จะได้ดอกประมาณนี้ นี่ครับ จะได้ดอกใหญ่ ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกครับนี่ แล้วก็มี ที่ผมเด็ดยอดไว้นะครับ นี่ พวกที่เด็ดยอดไว้ ก็จะได้ประมาณนี้ ตอนตรงนี้ยังไม่ยังกบโคนมาไม่ถึงครับ กบโคนได้แค่สองรอบ วันนี้กบรอบที่สามพร้อมกันหมด นี่ครับ ถ้าเด็ดยอดต้นเขาจะเตี้ยครับ ต้นจะเตี้ย แต่ว่า ดอกจะออกเสมอกันนะครับ ปลูกพร้อมกัน แต่ไม่เด็ดยอด ออกดอกแล้วครับ ตุ่มใหญ่เลยครับ นี่ครับ ก็ดอกก็ดกเหมือนกันครับ แต่เขาจะไม่เป็นทรงพุ่ม เขาจะเป็นทรงพุ่มช้า ถ้าเรากบโคน กบโคนเยอะๆเนี่ย เขาก็จะเป็นทรงพุ่มเหมือนกันครับ นี่ครับ ไม่เด็ดยอด ดอกก็จะเริ่มบานแล้วครับ พวกที่ไม่เด็ดยอดนะครับ ดอกใหญ่มากครับ ตุ่มดอก ถ้าจะปลูกแบบไม่เด็ดยอดเราก็ต้อง กลบโคนบ่อยๆครับ จะทำให้ต้นสวยสมบูรณ์ นะครับ นี่ครับ นี่ไม่เด็ดยอดก็จะเป็นทรงพุ่มประมาณนี้ครับ ค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆ จะได้ดอกเร็ว ดอกใหญ่นะครับ ครับ คลิปนี้ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรจะมาบอกอีกนะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ผมจะมาให้คำแนะนำนะครับ สวัสดีครับ